ฮะ
ก็เอ๋ย
ก็ไก่
ก็เอ๋ยก็ไก่คือไก่อยู่ในรังก็ ของเรา
เออ
ควายเขานา คือ ตัวละขังช่างผา งูใจก็ ดานท้ายดี ก็ทิ้งดีดังตาวิ่งหนีตัวละเธอ เริ่มชีแล้วก็เธอกู้กันก็หญิงถูผ้าโนดาดาดวงพัน ต่าง หาดุฐานข้ามาลอ
เต้นด้วย อ่าพูดต่อสิทอนางมณโฑ
เดินมาทูนะ ดูเท่าเดินยก เดินไม่มองเด็กต้องมีมนต์ ตาหลาจุง สูงเด็ก ก่อนหน้าตา จน
ไปไหน
จุงเกินนิยม ไม่รู้กวดกวยกวดได้ แล้วตาดู จริง
ผอพึ่ง
เสียงอะไร
เสียงเครื่องบินค่ะ
ไหนไหนก็มีน่ะ
นู่นอยู่บนฟ้า
ไหน
อยู่ใต้เมฆอ่ะ
อุ้ย น้อง
อ้าวเครื่องบินมา
น้องนะ
เครื่องบินมาสมาธิหายเลยถึงไหนละ พอสำเภา เอาเร็วพอสำเภา
เอา
เอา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  ลูกระวังหงายหลัง
ไหนก็มีนะไหนก็มีน่ะ
เดี๋ยวหงายหลัง เครื่องบินอยู่ใต้เมฆมองไม่เห็นหรอลูก
มันไม่เห็น
ใช่ วันนี้มองไม่เห็น เขาไม่ได้บินอยู่บนนี้ มองไม่เห็น วันนี้เรา ดูทำหน้าดูทำหน้า เหลือเกินจริงๆ เอาเร็วพอสำเภา
ไหน
อ้าว ไม่ต่อแล้วใช่ไหม
อันไหน